อ่ะ สวัสดีครับผมบ้านนาstory คลิปนี้มาอยู่กับ DC 120นะ DC 120 X นะ ตอนนี้เสี่ยต้นกำลังลองนะ คลิปนี้เป็นคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งนะครับ หน้างานจริงนะ มีน้ำลมนิดหน่อย เป็นตู้แอร์นะครับ ตัวนี้ 120 แรงม้า ปาก 3 เมตรนะ คอใหญ่ เดี๋ยวมาดูเสี่ยต้นต้องเกี่ยวให้เสร็จวิ่งนี้นะ ค่อนข้างยุบอยู่ ช่วงล่าง เรียกว่าอิสระได้ไหม หรือกึ่ง ผมเรียกว่ากึ่งได้ไหม
ได้แล้วเราจะเรียก
กึ่งหรืออิสระ มันอิสระไม่เต็มปากอะ แต่มันก็หมุนด้วยกันหมุนหนีกันได้นะ มันเป็นอิสระนะครับ กึ่งๆนะ ประมาณ 70% ยังไม่ถึงกับอิสระมาก เดี๋ยวมาดูครับเดี๋ยวต้นกำลังลองแก้วกันดู DC 120หน้างานจริงนะลุยลม ก็ปาก 3 เมตรนะ คอใหญ่ ตู้เท่า 108 ตู้นวด ตู้อุ้มเท่า 108 นะครับ แล้วก็มี ที่คร่าวๆมีมาเพิ่มก็เป็น ระบบเป่าฝุ่น ตรงกรองอากาศนะ สามารถเป่าฝุ่นออกได้นะครับ ก็มีปาก มีเครื่องใหม่นะครับ เครื่องเป็น120นะ แล้วก็ชุดเกียร์ย้ายจากด้านหน้ามาไว้ด้านหลังนะ เป็นสายพาน เครื่องยังอยู่ด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เกียร์ย้ายมาอยู่ด้านหลัง ชุดขับจะอยู่ด้านหลังนะครับล้อนำจะไปอยู่ด้านหน้า แล้วก็ เป็นช่วงล่าง อิสระ สัก 70% ยังไม่ถึง100นะครับ ก็ยังเป็นห้องเกียร์อยู่ จะเป็นห้องเกียร์ เหมือนเดิม แต่ว่าเป็นอิสระนะ ก็คือล้อสามารถหมุนสวนกันได้นะครับ คลิปนี้ก็ คร่าวๆนะ ก็เดี๋ยวมีคลิปใหญ่รีวิว full review อีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็ ดูทำงานจริง วิ่งนี้นะครับ นี่ก็กำลังทดลองกันอยู่นะครับ ก็หลักๆแล้วเกียร์จะมี3เกียร์นะ ก็มีเบรกเลี้ยว เบรกเลี้ยวเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มี soft ก็คือ จะหมุนสวนกันนิดนึงนะครับล้อซ้ายขวาจะหมุนสวนกันนิดนึงนะครับ แล้วก็ ไอ hard ก็คือเร็วนะครับ คือเกียร์เร็วนะครับ เกียร์ high เลี้ยว high เลี้ยว hard เลี้ยวไวนะครับ ดูนะครับหน้าปาก3 เมตรนะใหญ่กว่า 105นะ105 105มีอยู่2.7 เมตรนะ นี่เป็น3 เมตรนะครับ ดูระบบเลี้ยวนะครับ นี่นะใช้งานจริงนะครับขับจริงๆนะครับ ก็ผมรู้สึกว่ามันจะคล่องตัวกว่าตัวเดิมอยู่นะ ชุดแท็กออกแบบใหม่นะครับเกียร์จะไม่อยู่ท้ายนะ นี่นะ ก็เป็นการทำงาน รถ kubota จะชอบงานอย่างนี้นะครับ งานนาน้ำหน่อยๆนะ เดี๋ยวรอเสียต้นมาแล้วก็ เดี๋ยวหมุนโชว์หน่อย เดี๋ยวมาดู อีกสักเที่ยว เดี๋ยวตอนนี้จะลอยต่อลอยนะ เดี๋ยวมาดูหมุนลอยต่อลอยมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เราต้องมาอยู่ข้างๆนิดนึงนะ เดี๋ยวมาดูนะครับ นี่นะ เดี๋ยวลอยต่อลอยนะ นี่นะครับ นี่นะ อันนี้ทรงช่วงล่างอิสระ นี่ครับล้อหมุนลอยล้อหมุนส่วนแล้วนะ นี่ครับ นี่นะ จะเลี้ยวค่อนข้างง่ายนะยิ่งเจอนาน้ำอย่างเงี้ยค่อนข้างคล่องตัวนะครับ ก็ คล่องตัวกว่า105กันแล้วกันละ ดี ไหวอยู่105แน่นอนครับ ที่สำคัญตัวเดินตัวเนี้ย ผมรู้สึกว่าตัวเดินจะแรงมากเลยนะ ตัวเดินนี่ค่อนข้างคล่องตัว ไหวแล้วก็แรงนะครับ บวกกับเครื่อง120เนี่ย มันพลังมันเหลือแล้วนะครับ พลังมันเหลือกินเหลือใช้แล้ว เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวดูเสียต้นจะมาหมุนนะ แอร์ cabin นะ ถ้าใครออกก็ ตู้แอร์ดีกว่านะครับ แพงหน่อย ดูหมุนนะครับ หมุนหัวงาน นี่นะ มันจะปั่นสวนทางกันแล้วนะ นี่นะครับ เห็นไหมล้อมันจะหมุนสวนกันนะ นี่นะครับ ก็ อิสระไหมถามว่าอิสระไหมมันก็อิสระนะแต่มันก็อยู่ในห้องเกียร์เดียวนะครับ มันไม่ใช่แยก แบบแยกเต็มระบบเหมือนรถเกี่ยวไทยนะ เดี๋ยวมาดูเสี่ยต้นโชว์ตอนสุดท้ายนะครับ หมุน ดูเดินนะ เขาไปทำอะไรกัน โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก <laughs> เอาไว้อีกสักเที่ยว <laughs> เดี๋ยวดูตัวเดินนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็kubota DC 120ก็ฝากกดติดตามด้วยช่องบ้านนาstory เดี๋ยวคลิปหน้า จะพาไปดูรถไถรุ่นใหม่ นะครับของ Honda ของ kubota เดี๋ยวต้นเล่นอีกหน่อยนึงนะ เดี๋ยวต้นตีเทือกแล้วนะ ดูนะครับ ตัวเดินค่อนข้างไวดีนะ ผมคิดว่าตัวเดินไวดี ก็ฝากติดตามด้วยช่องบ้านนาstory คลิปนี้ไม่มีอะไรมากพามาดู DC 120X นะครับ เกี่ยวข้าว ค่อนข้างไวดี สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ